โอ้อย่างมาฮื้อนักแต่นักว่า ร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยเอ็นชื่อดังในย่านดอยสะเก็ดเชียงใหม่ขายไปกี่ชั่วโมงก็หมด คนนักจนต้องเปิดขยายสาขาสองเลยอะสวัสดีเจ้าน้องเขมี่มาอยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อศรีจันทร์สาขาสองมันไก่สาขาสองห่างจากสาขาหนึ่งแค่ห้านาทีต่ออะ signature ต้องก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยเอ็นเน้นๆตีนใหญ่หวานๆร้านไหนในเชียงใหม่ที่ราคาปกติแล้วเฮือลูกชิ้นชิ้นโตถึงสี่ตีน
สวัส โอ้ สิ ไส้ มันจะมี เริ่มต้น สี่สิบ บาท มีตึงหมูตึงเนื้อให้เลือกเลย
และเฉพาะสาขานี้มันมีก๋วยเตี๋ยวต้มยำตัวนอซึ่งสาขาหนึ่งบะหมี่นะแซ่บครบจัดจ้านต้องสั่งเปิ้ลมาห่วงของเลยนะ
รสชาติ ปัง
เปิ้ลฮือแบบอีทุกโต๊ะเลยแม้ว่าจะรีวิวหรือบะรีวิวเปื่อยนุ่มนิ่มจุยซี่ไส้หอมหวานแล้วก็เส้นเอ็นกรุบกรุบลองตัวจะติดใจร้านนี้แน่นอนเส้นไหนก็สั่งบอกว่าจะเป็นแบบเกาเหลาเส้นบะหมี่เส้นเล็กการันตีน้ำซุปเข้มข้นกลมกล่อมถ้วยนี้ใส่จัมโบ้โหอันบะเล่บะเล่นสนนราคาเจ็ดสิบบาทเฮ้อเครื่องจุกจุกสาขานี้ตีจอดรถยนต์กว้างขวางจะเอาเฮลิคอปเตอร์มาจอดก็ได้เนาะ
เนื้อ รับ อยากได้ การ ยัง พิเศษ ตู และตำร้านก๋วยเตี๋ยวประกอบมีชานมไข่มุกราคาเริ่มต้น สิบเก้า บาทตัวเนอร์หรือว่า Chakuma นั่นเอง
บรรยากาศดีสามารถมานั่งพักชิลๆได้มีตึงเมนูชากาแฟให้กินอย่างก็สั่งโลด say hi กับน้องไคโตะตัวเนอร์เพราะว่าน้องต้อนรับแขกเป็นอย่างด
เปิ้ล แล้วอย่าลืมมา ร้านเปิดอยู่ทุกวันจันทร์เจ้าเปิดตั้งแต่เวลา
ี
เก้าโมงเช้าจนถึงบ่ายสาม
อยู่ห่างจากสาขาหนึ่งมาเกิน ห้า นาทีเออมันปิดถนนเลยจะปามาแหมเส้นเนอะหมูเริ่มจากสาขาหนึ่งเลยนะเจ้าอยู่เผิกซ้ายมือเนาะตรงไปเรื่อยๆนะคะ
แต่ปะ ปัก
จะเจอกับบ้านไม้ที่มีป้ายสีเหลืองแบบนี้ให้เลี้ยวขวาบะฮูนะคะง่ายๆปักหมุดที่คำว่าเทศบาลตลาดใหญ่เลยเจ้าถ้ามาแหมเส้นถนนมันปิดนะ
หรือใคร
ตรงไปสักกำจะมีสองใหญ่ให้เลี้ยวคำว่าวัดแม่จองนะคะเลี้ยวขวาไปเลยซื่อไปจะหันต้นโพต้นใหญ่นะคะให้เลี้ยวไปเผิกซ้าย
ตั้ง
พอซ้ายเสร็จแล้วเราก็ขวาตรงสะพานขาวแดงนี่นะสักกำก็จะเจอสองแยกให้เลี้ยวซ้ายแหมรอบไปเรื่อยๆร้านจะอยู่ขวามือป้ายสีแดงจะอี้เลยเจ้าตีจอดรถปะเลอะขี้เตอเลย
ตรงไป ตรง